นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมด่วนฝ่ายมั่นคงและต่างประเทศติดตามสถานการณ์รัสเซียยูเครนเตรียมนำคนไทยกลับประเทศพรุ่งนี้ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าหารือด่วนถึงสถานการณ์หลังรัสเซียเข้าปฏิบัติการทางทหารในประเทศยูเครนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้มีรายงานว่าวานนี้นำคนไทยจากเมืองโอเดสซาจำนวน สี่สิบ คนเดินทางโดยรถบัสเข้าไปยังจุดผ่านแดนยูเครนโรมาเนีย เพื่อเตรียมเดินทางกลับประเทศไทยโดยเครื่องบินพาณิชย์ในวันที่ หนึ่ง และ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะเดียวกันในวันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นำคนไทยที่เข้าพักในศูนย์ปฏิบัติการและคนไทยที่พักอยู่ในเมืองลวีฟประมาณ สามสิบถึงหกสิบ คนเดินทางจากเมืองลวีฟไปยังกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์เพื่อเตรียมการเดินทางกลับไทยโดยเครื่องบินพาณิชย์ต่อไป นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สามช่วงที่หนึ่งผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลหลังมีการเปลี่ยนแปลงวาระงานจากการลงพื้นที่จังหวัดระยองที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าการกระตุ้นและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยการดำเนินการโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สามช่วงที่หนึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการสร้างพื้นฐานที่สำคัญหนึ่งในห้าของโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญมาโดยตลอดเพื่อจะรองรับการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติและวัตถุเหลวสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีตลอดจนรองรับอุตสาหกรรมเหล็กครบวงจรอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีซึ่งการดำเนินการโครงการดังกล่าวอย่างเป็นการยืนยันเจตจำนงของการดำเนินการระหว่างภาครัฐและเอกชนในการที่จะพัฒนาโครงสร้างโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดก่อให้เกิดการลงทุนในด้านต่างๆที่ครอบคลุมทุกมิติทั้งอุตสาหกรรมต่อเนื่องด้านอื่นๆและอุตสาหกรรมเป้าหมายมาสู่พื้นที่ อี อี ซี ทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อนุทินยืนยันไม่ถอดสิทธิประชาชนย้ำทำให้เกิดความมั่นคงเข้มแข็งระบบด้านสาธารณสุขไทยพร้อมสนับสนุนข้อเสนอที่บุคลากรการแพทย์ร้องขอปรับการบริหารเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีที่นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนักไวรัสวิทยาที่ออกมาระบุว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะลดลงกลางเดือนมีนาคมว่าเป็นข้อมูลทางวิชาการซึ่งคณะแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์จากมหาวิทยาลัยหรือสถาบันต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขมีการประชุมอยู่ตลอดเวลาและมาตรการและวิธีการต่างๆไม่ได้ออกมาจากการพิจารณาของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นความเห็นร่วมกันที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกภาคส่วนและประชาชนต้องได้ประโยชน์สูงสุดความปลอดภัยสูงสุดและรัฐบาลจะใช้งบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดรวมถึงการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของประชาชนจะต้องให้เกิดความมั่นใจว่ามีทรัพยากรเพียงพอทั้งยาเตียงแพทย์และเจ้าหน้าที่บุคลากรต่างๆนี่คือการปรับให้สถานการณ์และวิธีการทำงานสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันให้มากที่สุดโดยนายอนุทินยืนยันว่าจะไม่มีอะไรที่เป็นการถอดสิทธิ์ของประชาชนเคยได้แต่เป็นการทำให้เกิดความมั่นใจความมั่นคงและเข้มแข็งของระบบด้านสาธารณสุขส่วนมีโอกาสที่จะทำให้เป็นโรคประจำถิ่นได้เร็วขึ้นหรือไม่นั้นนายอนุทินระบุว่าเป็นเรื่องของทางวิชาการในส่วนของการแพทย์วิทยาศาสตร์ส่วนที่เป็นฝ่ายนโยบายกระทรวงและรัฐมนตรีรัฐบาลก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนข้อเสนอที่ทางบุคลากรการแพทย์และสาธารณสุขได้ขอรับการสนับสนุนมาในทุกรูปแบบและปฏิบัติมาเช่นนี้มาโดยตลอดทำให้การดูแลประชาชนและการเข้าถึงยาวัคซีนและการบริหารจัดการสถานพยาบาลรองรับกับสถานการณ์ปัจจุบันได้ ยิ่งลักษณ์ไลฟ์สดครั้งแรกถามนายกรัฐมนตรีถ้าเจอหน้ายิ่งลักษณ์ยังคุยกันได้หรือไม่อ้อนคิดถึงประชาชนส่งกำลังใจให้เสมอ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนเพจผ่านทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นครั้งแรกโดยกล่าวตอนหนึ่งว่าวันนี้ก็อยากได้ยินว่าประชาชนมีความทุกข์หรือเป็นอย่างไรกันบ้างมาอยู่ต่างประเทศเป็นเวลาจะสิบปีแล้วผ่านไปเร็วมากจะบอกว่าสบายก็คงไม่ใช่คนเราจากบ้านเกิดจากสิ่งที่เราทำมาทุกวันมาว่างงานมาอยู่ห่างบ้านห่างเมืองไม่ได้พบเจอเพื่อนฝูงคนรู้จักก็คิดถึงทางนี้พี่โทนี่เคยบอกว่าเวลามาอยู่เราต้องรักษาสุขภาพทำตัวเองให้มีความสุขเพื่อคนที่รักนั่นคือสิ่งแรกที่ต้องทำต้องพยายามอยู่ให้ได้แต่ใจยังรักและคิดถึงทุกคนค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวต่อถึงเรื่องการฉีดวัคซีนว่าไม่อยากบอกว่าฉีดวัคซีนเยอะซีโนฟาร์มสองไฟเซอร์สองกำลังคิดว่าจะฉีดอีกเข็มก็กลัวว่าจะเยอะเกินไปคิดแค่ว่าวัคซีนคงไม่ได้ป้องกันไม่ให้ติดโควิดแต่จะทำให้มีอาการน้อยส่วนสถานการณ์การเมืองและเศรษฐกิจก็ติดตามอยู่ตลอดเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจและราคาข้าวของที่แพงขึ้นแต่เงินในกระเป๋าของประชาชนไม่ได้เพิ่มขึ้นขณะที่กำลังประสบปัญหาโควิดซึ่งเหมือนเป็นการซ้ำเติมประชาชนก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรเพราะอยู่ไกล และไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว แต่ส่งกำลังใจให้ทุกคนเข้มแข็ง และขอร้องรัฐบาลว่าขอให้ช่วยประชาชนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อถามว่าอยากเป็นนายกอีกสักสมัยหรือไม่ นางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวว่าตอนนี้อาจจะเรียกว่าหมดยุคเราแล้วหรือไม่ เพราะวันนี้เป็นช่วงเวลาของคนรุ่นใหม่แล้ว เด็กรุ่นใหม่มีความสามารถ แต่การที่ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ประชาชนว่าอยากให้ใครมาบริหารประเทศ ประเทศไทยมีคนที่มีความรู้ความสามารถมากสำหรับตนเองไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็อยากช่วยเหลือประชาชน ใจยังอยู่ประเทศไทยตลอดเวลา ทางนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ตอบคำถามว่าถ้าเจอหน้าพลเอกประยุทธ์ยังคุยกันได้หรือไม่ว่าก็ต้องถามกลับพลเอกประยุทธ์ว่าถ้าเจอหน้ายิ่งลักษณ์ยังคุยกันได้หรือไม่ ตำรวจนนทบุรีส่งโทรศัพท์มือถือแตงโมนิดาให้ปอท.ตรวจสอบตามประเด็นที่สงสัยคาดแล้วเสร็จสัปดาห์นี้ วันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการปอท.ในฐานะโฆษกกองบัญชาการปอท.เปิดเผยว่าจากกรณีที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีส่งโทรศัพท์มือถือของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมและบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้กองบังคับการปอท.ทำการตรวจสอบนั้นพลตำรวจตรีสารุตแขวงโสภาผู้บังคับการปอท.ได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกอมรชัยลีลาขจรจิตผู้กำกับการกลุ่มงานสนับสนุนกองบังคับการปอท.ดำเนินการตรวจสอบอุปกรณ์โทรศัพท์ทั้งหมดในประเด็นตามที่พนักงานสอบสวนได้กำหนดโดยคาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้จากนั้นจะส่งผลการตรวจสอบทั้งหมดไปยังพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีเพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนต่อไปส่วนข้อมูลรายละเอียดหรือประเด็นในการตรวจสอบเป็นเรื่องในสำนวนการสอบสวนไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ค่ะ ด้านพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีของแตงโมนิดาหรือนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนพบร่างในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าในวันนี้คุณแม่ของคุณแตงโมจะนำหลักฐานเพิ่มเติมให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งได้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนรอรับหลักฐานเบื้องต้นทราบว่าเป็นแผ่นซีดียังไม่ทราบในรายละเอียดต้องขอตรวจสอบก่อนส่วนภาพแชทที่นำมาส่งมอบเป็นหลักฐานนั้นยังไม่เห็นในรายละเอียดเช่นกันพันตำรวจเอกจตุรนต์ยังกล่าวว่าเบื้องต้นกลุ่มเพื่อนคุณแตงโมที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งห้าคน คำให้การสอดคล้องกันค่ะอย่างไรก็ตามกระบวนการจากนี้จะมีการนำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งห้าคนเข้าเครื่องจับเท็จและทำการสอบสวนใหม่ทั้งหมดขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือออกหมายเรียกใครเพิ่มทั้งนี้จากการนำเข้าเครื่องจับเท็จแสดงว่าตำรวจสงสัยในคำให้การครั้งแรกใช่หรือไม่ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีระบุว่าเป็นรายละเอียดในสำนวนส่วนกรณีที่เห็นภาพของคุณโบทีเคและคุณฮิปโปปรากฏที่บริเวณท่าเรือในวันที่เกิดเหตุพร้อมกับกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมทั้งห้าคนนั้นจะมีการเรียกคุณโบทีเคและคุณฮิปโปมาให้ปากคำเพิ่มเติมต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News